ทำฟาร์มกุ้งอยู่ประมาณสัก3 ปีเห็นจะได้ การเลี้ยงกุ้งเนี่ยมันค่อนข้างจะยุ่งยาก แล้วก็ ทำให้ผมเสียหาย แล้วก็เกิดอาการขาดทุน ในหลวงท่านออกมา ให้ พระบรมราโชวาทผมก็ฟังเสร็จแล้วฟังในทีวีนอนฟังอยู่ที่บ้านนี่แหละได้ฟังเรื่องเกี่ยวกับไบโอดีเซลพอได้ฟังเสร็จก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นไปได้นะทุกสิ่งทุกอย่างที่ในหลวงคิดเนี่ย ถ้าประชาชนนำมาใช้เนี่ยทุกอย่างเลย จะใช้ได้ในชีวิตประจำวันเกือบหมด
พื้นที่ภาคใต้บริเวณจังหวัดนราธิวาสเป็นแหล่งปลูกปาล์มที่สำคัญของประเทศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริให้สร้างโรงงานสกัดและแปรรูปปาล์มน้ำมันขนาดเล็กรวมถึงการผลิตไบโอดีเซล โดยเน้นการค้นคว้าวิจัยและสาธิตให้เกษตรกรได้มาศึกษาหาความรู้ เป็นต้นแบบของการใช้พลังงานทดแทนจากแนวคิดดังกล่าว เป็นแรงผลักดันให้ธีรพันธ์เกษตรกรในพื้นที่เห็นประโยชน์ของไบโอดีเซลจึงได้มาอบรมที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริและนำไปทดลองปฏิบัติอย่างจริงจังสร้างเครื่องผลิตจากวัสดุในท้องถิ่นจนปัจจุบันธีรพันธ์มีธุรกิจผลิตไบโอดีเซลจากน้ำมันพืชใช้แล้วและมีโครงการที่จะขยายกำลังการผลิตเปิดโรงงานไบโอดีเซลจากน้ำมันปาล์มต่อไป
การที่ผมได้ น้อมนำเอากระแสพระดำรัสของในหลวงมาครับคือหมายถึงว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยถามว่า ดีขึ้นมากไหมดีขึ้นมากมาก คือ ครอบครัวมีความสุข
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อสังคมสันติสุขและดิฉันไอรินดำรงมงคลกุลนะคะเขาว่ากันว่าที่ทำงานนั้นสำคัญยิ่งนักนะคะเพราะว่า 80% ของชีวิตคนเราที่เป็นคนทำงานเนี่ย เราจะอยู่ที่นั่นใช้ชีวิตที่นั่นนะคะแล้วถ้าหากว่าที่ทำงานไม่สามารถทำให้เรามีความสุขหรือว่าทำให้เราสามารถมีความคิดสร้างสรรค์ที่จะสร้างประโยชน์ให้สังคมได้ก็คงจะไม่ใช่เรื่องดีนักนะคะวันนี้เราจะพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องราววิสัยธรรมนำวิสัยทัศน์พัฒนาองค์กรธรรมะจะพัฒนาองค์กรได้อย่างไรวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากท่านพระอาจารย์มหานภันต์ สนฺติภทฺโทนะคะท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสระเกศนะคะแล้วก็ท่านยังมีฉายาว่าพระมหาสันติธรรมอีกด้วยกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรคุณไอรินแล้วก็เจริญพรท่านผู้ชมทางบ้านด้วย
ค่ะ ค่ะต้องถามเลยค่ะท่านพระอาจารย์คะ ทุกวันนี้ธรรมะไม่ได้อยู่แค่ในวัดแล้ว
เจริญพร
จะมีธรรมะบรรยาย
เจริญพร
แล้วเหตุไฉนจึงได้มี ดำริที่จะ มีธรรมะบรรยายในองค์กรต่างๆคะ
จริงๆต้องบอกธรรมะก็เหมือนกับความรักเนาะ
ค่ะ
ธรรมะ is all around
ค่ะ
ธรรมะอยู่ทุกที่แล้วก็ถ้าเกิดเรามีธรรมะอันเนี้ยสังคมจะสันติสุขแน่คราวนี้ในแง่ของตัวโครงการเรื่องที่ ทำเรื่องของการพัฒนาองค์กรเนี่ยก็เพราะเห็นว่าโดยมากเนี่ยญาติโยมที่อยู่ในองค์กรถ้าเกิดตัวเองคนไม่มีความสุขไม่เป็น happy person
ค่ะ
องค์กรจะเป็น happy workplace มันเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
ดังนั้นโดยตัวโครงการเนี่ยจัดขึ้นครั้งแรกเนี่ยเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ชื่อโครงการ84พรรษา84องค์กรพัฒนาด้วยธรรมะพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตื่นรู้คือปรารภ
อ๋อ
ปีที่ 2555 เนี่ยเป็นปีครบพุทธชยันตีพอดีฉะนั้นก็เลยจัดถวายครบ7รอบของในหลวงเราด้วยฉะนั้นก็จัดธรรมะสำหรับพัฒนาบุคลากรองค์กรโดยเรามีสโลแกนของโครงการว่า
ค่ะ ค่ะ
Buddhist OD Simply the Best HRD and CSR
ค่ะ
คือเราถือว่าการทำ Buddhist OD คือ Organization Development การพัฒนาองค์กรวิถีพุทธเนี่ยเป็น Simply the Best HRD and CSR เป็นการทำ Human Resource Development พัฒนาทรัพยากรมนุษย์โดยเอาทุน
อืม
ทางสังคมคือพุทธศาสนาเนี่ยมาพัฒนาทุนมนุษย์ฉะนั้นในกระบวนการนี้ทั้งสองทุนพัฒนาไปด้วยกัน ในขณะเดียวกันที่ว่าเป็น Simply the Best HRD and CSR เป็น Corporate Social Responsibility การดำเนินงานที่คำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสังคม
ค่ะ
ที่ดีที่สุดง่ายที่สุดเพราะว่าญาติโยมที่ฟังธรรมเนี่ย ไม่ได้ฟังในฐานะเป็นพนักงานของรัฐข้าราชการหรือพนักงานขององค์กรเอกชนอย่างเดียวโยมที่ฟังเนี่ยมีฐานะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นสามีภรรยาเป็นเพื่อนเป็นมนุษย์คนหนึ่งซึ่ง
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดเขาสามารถนำธรรมะไปเปลี่ยนแปลงทัศนคติวิถีชีวิตเขาได้แล้วเนี่ยทำให้ตัวเองมีความสุขได้เขาก็จะสามารถทำให้คนอื่นๆรอบข้างครอบครัวองค์กรมีความสุขไปด้วยนั้นในส่วนนี้ก็จะเป็นตัวเองก็ได้ด้วยองค์กรครอบครัวได้หมดเลย
อืม ค่ะ แนวคิดหลักก็คือว่าแต่ละคนนั้นมีหน้าที่ของเขา
เจริญพร
ให้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ใช่ครับ
และเมื่อทำหน้าที่ของตัวเองดีที่สุดเนี่ยทุกอย่างมันก็จะเป็นเหมือนโดมิโนมันก็จะดีต่อเนื่องกันไปแล้วถ้าหากเราคิดว่าจะทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ใช่ ใช่ เจริญพร
การทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนั่นเป็นเรื่อง ที่สำคัญที่สุดเช่นกัน
ใช่ครับเพราะว่าปฐมบรมราชโองการคือเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
ค่ะ ค่ะ
ณตอนนี้เราที่เราชวนทำถวายเป็นพระราชกุศลเพราะเราต้องการชวนแต่ละท่านแต่ละคนแต่ละองค์กรเนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองให้มีความสุขและจะได้เกิดประโยชน์เท่ากับเราเอาธรรมะไปทำหน้าที่ให้เกิดประโยชน์ให้เกิดสุขแก่ตัวเองแล้วก็เป็นการช่วยพระองค์ท่านในการทำให้ปฐมบรมราชโองการดังกล่าวเป็นจริงด้วย
ค่ะ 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 ค่ะคราวนี้เราพูดถึงในหลักการแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะส่วนใหญ่เนี่ย เดี๋ยวนี้เรามักจะเห็นว่ามีการสัมมนาก็จะมีปลุกพลังปลุกอะไรเยอะแยะไปหมดนะคะเพื่อที่จะให้
เจริญพร
พนักงานในองค์กรเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่คราวนี้เรื่องของธรรมะที่เข้าไปบรรยายไปเหมือนเป็นสัมมนาเกี่ยวกับธรรมะเนี่ยทิศทางของเราคืออะไร แล้วก็การปฏิบัติเนี่ยปฏิบัติยังไงบ้างคะ
จริงๆก็คงอยากให้เกิด Happy Workplace ก่อนที่ทำงานหรือองค์กรที่มีความสุขแต่เป็นความสุขทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาวหมายว่าจริงๆแล้วในชีวิตเนี่ยถ้าเกิดเรารู้จักจัดการกับชีวิตให้ดีทำแต่ละช่วงของชีวิตให้ดีเนี่ยโอกาสที่ชีวิตทั้งในแง่การทำงานทั้งในครอบครัวจะมีความสุขก็มีสูงคือหมายความว่าในแง่ทำปัญญาเนี่ยเราจะไม่ได้เน้นว่าคุณต้องมีประสิทธิภาพในการทำงานอย่างเดียวแต่เราเน้นประสิทธิภาพในการเป็นลูกการเป็นพ่อการเป็นแม่และในขณะเดียวกันก็เน้นเรื่องประสิทธิผลด้วยคือเราบอกให้เห็นเลยว่ามันแตกต่างกันระหว่าง
ค่ะ ค่ะ
efficiency ประสิทธิภาพกับ effectiveness ประสิทธิผลต่างกันยังไงและในพุทธศาสนาควรจะทำยังไงถึงจะเป็นธรรมดีวิถีพุทธทำสิ่งมีประสิทธิผลอย่างคนมีประสิทธิภาพก็เริ่มตั้งแต่ชีวิตเราง่ายๆนี่แหละปรับทัศนคติก่อนอย่างหัวข้อที่บอกว่าวิสัยธรรมนำวิสัยทัศน์นั่นคือต้องการให้เห็นก่อนว่าจริงๆแล้ววิถีชีวิตเนี่ยคนเราไม่สามารถมีสุขได้ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
มันมีทุกข์กับสุขมาด้วยกันประเด็นสำคัญคือทำยังไงให้เหตุที่มันเอื้อให้เกิดสุขมากที่สุดแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดความทุกข์ได้มากที่สุดเราทำได้เช่นในแง่ชีวิตเรามีประกันชีวิตเรารู้จักออมเพื่อเราจะได้มีเงินใช้ในภายภาคหน้าความสุขก็เช่นเดียวกันมันก็เริ่มจากการจัดการในชีวิตง่ายๆดังนั้นเราก็จะมีหัวข้ออย่างบริหารโลก
ค่ะ
บริโภคธรรม คือในขณะที่เราดำเนินชีวิตบริหารชีวิตทางโลกไปเนี่ยไม่ว่าในแง่งานหรือในแง่ ครอบครัวให้มันมี work life balance ซึ่งในส่วนนี้ก็ต้องอาศัยธรรมะบริโภคธรรมเอาธรรมะไปใช้ด้วยก็จะได้ทั้งสองอย่างทั้งงานแล้วก็ทั้งธรรม
ยกตัวอย่างให้ได้ไหมคะเพราะเชื่อว่าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ยนะคะก็เป็นหนึ่งแหละเป็นมนุษย์ทำงานบางคนเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยนะจะบริโภคธรรมเพื่อที่จะบริหารโลก
เจริญพร เจริญพร
ด้วยธรรมะข้อไหนเนี่ยเอาง่ายๆและสามารถที่จะทำใจให้สบายได้ในเวลานี้
ง่ายๆเลยนะอย่างคุณไอรินจะจำชื่อฉายาพระซึ่งปกติไม่คุ้นเลยเทปแรกก็นิมนต์พระมาโปรดซะแล้วอย่างเงี้ยก็ต้องใช้สมาธิในการจำว่าฉายาพระนี่อ่านยังไงอันนี้เขาเรียกใช้สมาธิใช้สติละนี่คือตัวอย่างของบริหารโลกบริโภคธรรม
ค่ะ ค่ะ อืม
อาตมายกตัวอย่างเป็นคำกลอนของหลวงพ่อพุทธทาสท่านพูดไว้แล้วกันท่านบอกไว้ว่าอันการงานคือคุณค่าของมนุษย์ของมีเกียรติสูงสุดอย่าสงสัยหากเป็นสุขด้วยการงานเบิกบานใจไม่เท่าไรได้รู้ธรรมฉ่ำซึ้งจริงเพราะตัวงานคือตัวการประพฤติธรรมกุศลกรรมกล้ำปนมามีค่ายิ่งหากจะเปรียบก็เปรียบคนฉลาดยิงนัดเดียววิ่งเก็บนกหลายพกมา Killing two birds with one stone เพราะการงานนั้นต้องทำด้วยสติมีวิริยะมีขันติมีอุตสาหมีสัจจะมีธรรมะมีปัญญาต้องศรัทธาและกล้าหาญรักงานจริง
อืม
ก่อนบทสุดท้ายที่ท่านพูดสัจจะธรรมะปัญญาต้องมีสัจจะความจริงใจต่องานต่อเพื่อนร่วมงานมีธรรมะรู้จักฝึกตนต้องใช้ปัญญาแก้ไขปัญหา เวลาจัดรายการอย่างนี้แสงมันไม่ดีทำให้หน้าเรียวไปจะต้องปรับยังไงอันนี้ก็ต้องใช้ปัญญาละดังนั้นกระบวนการเหล่านี้ใช้ปัญญาตัวเองไม่พอเราสะสมคนที่เป็นอาจารย์ก็สะสมองค์ความรู้ให้คนอื่นฉะนั้นอันนี้ก็คือการจัดการความรู้ซึ่งในการบรรยายก็จะมีหัวข้อหนึ่งชื่อการจัดการความรู้สู่การจัดการความดี
ค่ะ
KM for MK อย่างนี้เป็นต้นเนาะแต่จริงๆแล้วในชีวิตเนี่ย
ค่ะ
ใช้ธรรมะได้ตลอดสำคัญคือบางทีเราไม่รู้ว่าเราใช้ ฉะนั้นสิ่งที่ในโครงการทำก็คือ1ให้โยมรู้ว่าหลักธรรมบางอย่างเนี่ยพระเจ้าตรัสมานานแล้วมีชีวิตครอบครัวจะสมบูรณ์ต้องคู่สร้างคู่สมต้องสมกันในแง่ไหนบ้างสมาศรัทธาสมาศีลาสมาจาคาสมาปัญญามีศีลมีความเสียสละ มีปัญญาเสมอกันอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าตระกูลจะตั้งอยู่ได้นานต้องทำยังไงเป็นพ่อค้าอยากจะเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จพระเจ้าก็สอนไว้หมดว่าทำยังไง แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยเราเอาไปให้ในเวลาที่มันจำกัด3ชั่วโมงงั้นก็แล้วแต่ว่าองค์กรไหนจะเลือกหัวข้อใด
ค่ะ อ๋ออบรมเพียงแค่วันครั้งละ3ชั่วโมง
โดยมากจะจัดไว้ขนาดนั้นแต่ว่าบางองค์กรเนี่ยเขาก็จะขอทั้งเช้าทั้งบ่ายก็6 ชั่วโมงเลยก็มีหรือบางองค์กรเนี่ย
ค่ะ อืม
ขอ3วันก็มีเหมือนกันเช่นข้าราชการของกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยเขาจัดเป็นปฐมนิเทศข้าราชการบรรจุใหม่
โอ้ ค่ะ
ก็ขอให้เต็มที่หรือเพิ่งผ่านได้กี่วันก็3วันเหมือนกันข้าราชการของสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติจัดที่วัดสระเกศนี่เองเลย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะและเวลาบรรยายเนี่ยนอกจากพระอาจารย์เองแล้วเนี่ยที่เป็นองค์ธรรมบรรยายเนี่ยนะคะ
เจริญพร
จะมีพระภิกษุรูปอื่นอีกไหมคะ
ใช่คือในส่วนของเราทำงานเนี่ยเราทำงานในนามกลุ่มเพื่อชีวิตดีงามสำนักงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมกลุ่มเพื่อชีวิตดีงามเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อพระภิกษุที่เรียนปริญญาโทสาขาจริยศาสนารวมตัวกัน
อืม ค่ะ
เมื่อปี 2544 แล้วก็ทำงานต่อเนื่องมาปรัชญาเราคือพัฒนาตนด้วยการช่วยคนพัฒนาหมายว่าในกระบวนการที่เราพัฒนาตัวเองไปพัฒนาคนอื่นเราพัฒนาตัวเองก่อนดังนั้นในส่วนนี้ก็มีดึงพระมาพัฒนาด้วยกันโดยเรามีหลักตรงกับคำว่าเพื่อชีวิตดีงามเพื่อชีวิตดีงามคือ
ค่ะ
for beautiful life แล้วก็คือมี F มีเรื่องของ faith oriented
ค่ะ
มุ่งให้ได้ศรัทธาก่อน
ค่ะ
ได้หัวใจก่อนเสร็จแล้ว B ก็คือ based on wisdom ให้หัวคิดด้วยให้เขามีปัญญาแล้วดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเองเอาธรรมะไปใช้ได้จริงๆสุดท้าย L ก็คือ learning from network
ค่ะ
เรียนรู้จากหน่วยงานราชการหน่วยงานเอกชนที่เราไปทำงานร่วมกันเขาเรียกสร้างเครือข่ายเพื่อชีวิตดีงาม
อืม ค่ะ
ภาษาพระเรียกกัลยาณมิตรตางั้นเราก็จะใช้หลักการนี้พัฒนาพระไปด้วย faith oriented ได้หัวใจ based on wisdom ให้หัวคิดแล้วสุดท้ายก็
ค่ะ
learning from network
ค่ะ
สร้างเครือข่ายเพื่อชีวิตดีงาม
เพราะฉะนั้นเครือข่ายเพื่อชีวิตดีงามไม่ใช่เป็นพระสงฆ์ที่มาจากวัด
ไม่ใช่วัดสระเกศอย่างเดียวมีหลายวัดเลยครับวัด
วัดสระเกศอย่างเดียว ค่ะตอนนี้มีอยู่ใน เครือข่าย
ใน เครือข่ายถ้าเป็นที่ทำงานอยู่ประจำเนี่ยประมาณ50รูป
ค่ะ 50รูปแล้ว
แต่เราก็จะมีในส่วนของพระที่เราไปอบรมเช่นร่วมกับกรมคุ้มครองสิทธิ์มีพระทางภาค10ทางอุบลทาง
ค่ะ
ศรีสะเกษอะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าที่ลงไปทางภาคใต้ที่ได้เล่าให้คุณอรุณฟังเมื่อเทปก่อนว่าพระธรรมทูตอาสาอันนี้ถ้าในเครือข่ายเนี่ยก็น่าจะประมาณ
ค่ะ
400-500 รูป
ค่ะน่าสนใจทีเดียวนะคะเดี๋ยวในช่วงหน้าเนี่ยนะคะอยากจะให้คุณผู้ชมได้รู้ไปพร้อมๆกับดิฉันนะคะว่าในการอบรมนะคะธรรมบรรยายที่เข้าไปในองค์กรเนี่ยมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้างและเรื่องราวอะไรที่น่าประทับใจบ้างพักกันสักครู่ค่ะ
ในแง่ที่เห็นผลการเปลี่ยนแปลงมากๆเนี่ยก็จะมีในส่วนของสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ
ค่ะ
ที่จัดทั้งในส่วนของปฐมนิเทศข้าราชการบรรจุใหม่แล้วก็
ค่ะ
หลักสูตรนักบริหารระดับกลาง
ตั้งแต่ยุคก่อน คนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มักโดดเด่นจนเป็นที่ต้องการ ก็เหมือนนักศึกษาที่นี่ ทุกหลักสูตรเน้นความคิดสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ มหาวิทยาลัยสร้างสรรค์